คือต้นโป๊ยเซียนต้นนี้ก็มันออกตี้ตรงกับบ่าหินสีมาเนาะ ครับ ของวัดแม่ก๋างวิเชียร โดยบ่มีดินเนาะ มันออกบนสไตล์เนาะ บนคอนกรีต ก็เลยปล่อยมันออกต๋ามธรรมชาตินะ
ครับ
มันก็ออกมาเรื่อยๆ อะ ก็เลยแบบมันบ่เป๋นอย่างตี้ยังนี่ ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ เป๋นเก๊าโป๊ยเซียนเนาะ
ครับ
เหมือนละ
เหมือนละครับ
แล้วปล่อยต๋ามธรรมชาติมันนะ ในดินในกระถางดอกไม้มันกำนึ่ง ครับ อันนี้ออกบนสไตล์นี่ออกไปเรื่อยๆ บางทีมันเก๊าน้อยเดียวหันละ หันเหมือนละ ก็เลยปล่อยเป๋นธรรมชาติออกไปเรื่อย
ครับ
ก็แปลกเหมือนกั๋นนะ แปลกเหมือนกั๋น มันอดต๋ายนี่ บ่ได้กิ๋นน้ำกิ๋นหยังเลยนี่ ปล่อยธรรมชาติมันนี่
ครับ